สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ในช่วงดิวรีวิวของอีกแล้วนะครับผมของที่ผมจะรีวิววันนี้นะครับผมเป็นแหวนจากเรื่อง Weathering with You อีกแล้วนะครับผมฤดูฝันฉันมีเธอเนาะ โอ้โหนานมากนะกว่าจะซื้อมาได้นะอันเนี้ยรอของนานมากแล้วก็ผมรอมันเซลล์ด้วยแหละราคามันก็ เอาเรื่องอยู่อะ <laughs> ก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับผม มีให้เลือก2อย่างคือแหวนผู้ชายกับแหวนผู้หญิงนะอันนี้มันเป็นแหวนผู้หญิงอยู่ละมันเป็นไซส์ผู้ชายกับไซส์ผู้หญิงเนาะผมเลือกเป็นไซส์ผู้หญิงเนาะจะได้เหมือนในหนังมากที่สุดเนาะเพราะว่า โฮตากะเป็นคนซื้อให้ฮินะนะครับผมเป็นของขวัญวันเกิดนะ แต่ตามในภาพยนตร์มันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะอันนี้เป็นกล่องรูปหัวใจนะครับผมนะเห็นปะ <laughs> แต่ก็ได้ครั้งแรกผมจะไปซื้อกล่องเป็นสี่เหลี่ยมมาเปลี่ยนอยู่แต่ว่าขี้เกียจนะครับผมเปลืองตังค์ มันให้อันนี้มาก็อันนี้แหละ ก็เดี๋ยวดูใกล้ๆเลยนะครับผม พอเห็นไหม เดี๋ยวผมแกะออกมาดีกว่า ดึงออกมา วงกระจิตเดียวเองนะ <laughs> เดี๋ยววางเฟรมอื่นก่อนเดี๋ยวมันไปโฟกัสข้างหลังหมด ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เห็นปะแป๊บนึงนะ ทำไงให้มันโฟกัสดีวะเนี่ยแป๊บนึงนะครับผม มีสีเหลืองตรงกลางด้วยนะ โฟกัสไหม ก็เดี๋ยวถ้ารูปไม่ชัดไงเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ให้แล้วกันจะได้แบบเห็นกันเนาะ มันวงเล็กมากอะเดี๋ยวผมใส่นิ้วไว้ก่อน มันจะเห็นไหมใส่นิ้ว <laughs> ผมใส่ในนิ้วชี้เราเลยใน <laughs> นิ้วชี้ยังใส่ไม่เข้าเลยใส่ได้แค่นี้เอง โอเคไม่ค่อยเห็นเลยวะ เดี๋ยวนะ มันวงเล็กมากเลยนะครับผมเน้นย้ำว่าวงเล็กมากๆเป็นเหล็กนะ ก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้แล้วกันนะมันดูยากนะครับผมเนาะ ก็ตามรูปที่ขึ้นให้เลยแล้วกันนะตอนนี้ <laughs> โอ้โหมันไอ้นี่ยากเกินไปอ่ะมันทำให้โฟกัสมากยากนะครับผมต้องถ่ายรูปให้ดูเนาะ ก็น่าจะวันนี้คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะมีแค่นี้เองจริงๆก็ถ้าใครชอบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลยเนาะ สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกัน บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม
行こう。
行こう。